การวางแผนความต้องการของสินค้านะคะ ถือว่ามีความสำคัญมากเลยค่ะ ในการจัดการสต็อก เพื่อให้มั่นใจว่าเรามีสินค้าที่พอดีในเวลาที่เหมาะสม ดังนั้นมาดูกันค่ะว่ากระบวนการที่ดีในการจัดการสต็อกให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดต้องทำอะไรบ้าง การวางแผนความต้องการของสินค้าเป็นการคาดการณ์ความต้องการของลูกค้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ เพื่อเป็นการสั่งซื้อสินค้า ประเมินระยะเวลาในการขนส่งและระยะเวลาในการผลิต ว่าจะทันต่อความต้องการของลูกค้าไหมนั่นเองค่ะ แล้วทำไมเราต้องวางแผนด้วยล่ะ ก็เพื่อเป็นการป้องกันสินค้าในคลังไม่พอขาย และยังช่วยให้ทีมงานในกิจการบรรลุเป้าหมายของแต่ละแผนกด้วยนะคะ เช่น ทีมเซลล์มีสินค้าคงคลังที่พร้อมขาย เพียงพอต่อคำสั่งซื้อจากลูกค้า ทีมการเงินจะได้รับทราบต้นทุนสินค้าคงคลังที่แท้จริง หรือทีมการตลาดสามารถทำโปรโมชั่นส่งเสริมการขายที่ดีได้นั่นเองค่ะ โดย สี่ แนวทางในการควบคุมสต็อกที่ผู้ประกอบการควรทำมีดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง วิเคราะห์ว่าสินค้าของเรามีความต้องการด่วนมากแค่ไหนค่ะ ความต้องการของลูกค้านะคะ เป็นการประเมินความเต็มใจที่จะซื้อค่ะ หากลูกค้ามีความต้องการเร่งด่วน โอกาสที่เราจะขายของได้เนี่ยก็จะสูงขึ้นไปด้วยค่ะ ในทางกลับกันค่ะ หากเราไม่สามารถระบุความต้องการเร่งด่วนได้ทันเวลาเนี่ย ลูกค้าอาจจะเปลี่ยนใจไปซื้อของคู่แข่งเราก็ได้นะคะ ข้อ สอง กำหนดราคาขายให้เหมาะสมกับกำลังซื้อของลูกค้าเราค่ะ การกำหนดราคาขายที่ดีนั้นจะต้องให้น้ำหนักถึงความพร้อมที่จะจ่ายของลูกค้า และปัจจัยภายในกิจการเป็นหลักค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งต้นทุนสินค้า ค่าใช้จ่ายทางภาษี และก็ความสามารถในการแข่งขันในตลาดกับคู่แข่งด้วยค่ะ โดยต้นทุนขายนะคะที่เราต้องคำนึง จะไม่ได้มีแค่ต้นทุนในการสั่งซื้อสินค้าและวัตถุดิบเท่านั้นนะคะ เพราะในความเป็นจริงแล้วนะคะ เราจะต้องคิดรวมพวกค่าขนส่ง ค่าจ้างพนักงาน ค่าโฆษณา หรือค่าน้ำค่าไฟเข้าไปด้วยค่ะ โดยสิ่งที่ต้องคำนึงต่อมานะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายทางภาษีค่ะ โดยจะมีทั้ง หนึ่ง ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ สำหรับกิจการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ราคาขายจะสามารถบวกภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปได้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อผลักภาระให้กับลูกค้านะคะ เพราะหากไม่ได้รวมในราคาขาย กิจการจะต้องเสียภาษีในส่วนนี้เอง ซึ่งจะทำให้เราได้กำไรลดลงค่ะ ข้อ สอง กำไรที่ต้องจ่ายภาษีเงินได้ค่ะ หลังจากขายของและมีกำไรแล้ว ก็อย่าลืมนะคะว่า กิจการยังมีภาระที่จะต้องนำไปจ่ายภาษีเงินได้ด้วย ตามฐานนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาค่ะ ข้อ สาม ระยะเวลาที่จะได้รับสินค้าค่ะ การคำนวณระยะเวลาจนกว่าจะมีสินค้าพร้อมขายนั้น จะต้องคำนึงตั้งแต่กระบวนการในการสั่งซื้อวัตถุดิบ กระบวนการในการผลิตว่าจะใช้เวลาทั้งหมดกี่วัน เพื่อที่จะได้มีสินค้าคงคลัง พอดีกับปริมาณที่จะสั่งซื้อในอนาคตค่ะ ฉะนั้นนะคะ เราจะต้องรู้ระยะเวลาที่ชัดเจน โดยอาจจะจัดทำเป็นตารางล็อตสินค้าเอาไว้ เพื่อที่จะได้รู้ว่าสินค้าไหนใกล้หมดแล้วต้องสั่งเพิ่มนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายข้อ สี่ การเก็บข้อมูลลูกค้าค่ะ ข้อมูลที่ว่านะคะก็คือการรับฟัง feedback และการดูพฤติกรรมของลูกค้าค่ะ ว่าตอนที่ซื้อของเราเนี่ยลูกค้ามีแนวโน้มในการซื้ออะไรไปบ้างนะคะ เพื่อที่จะนำมาปรับแนวทางในการขายให้ตอบโจทย์กับลูกค้าของเรามากที่สุดนั่นเองค่ะ โดยอาจจะนำข้อมูลสินค้าขายดีว่าช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาในปีที่แล้วกับปีนี้ ความต้องการซื้อของลูกค้าเป็นยังไง หรือมาวิเคราะห์ความต้องการของสินค้าว่าของที่เราขายเนี่ยเหมาะที่จะขายแบบไหน ตัวอย่างเช่น สินค้า A เป็นสินค้าที่ใช้ได้บ่อยๆ ขายได้ตลอดทั้งเดือน สินค้า B ขายได้เป็นบางช่วง ต้องคอยสำรวจตลาดตลอดเวลา หรือสินค้า C ขายได้ช่วงเทศกาลหรือวันสำคัญต่างๆ เป็นต้นค่ะ ลองเอา สี่ แนวทางที่บอกไปประยุกต์ใช้กับการจัดการสต็อกของตัวเองดูนะคะ เพื่อที่เราจะได้จัดการระบบคลังสินค้าได้อย่างเป็นระเบียบ ให้มีสินค้าเพียงพอไม่เสียโอกาสในการขายค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เข้าใจเรื่องบัญชีและภาษีกันมากขึ้นนะคะ